ร้านน้องนุกนะคะ
ใช่ค่ะ อยู่ที่กบินทร์บุรีนะคะ
ใช่
มากินกันได้เลยค่ะ
แม่ค้าสวยขนาดนี้นะคะเจ้าของร้านเองนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็อันนี้หมูสไลด์ค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะมีแถมแถมให้คุณครูด้วยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel น้ำหนึ่งสตอรี่นะคะ วันนี้เราจะมากินเปิดใจกันนะคะ สั่งนุกไว้แล้วอะค่ะสองชุด
ชุดเล็กชุดใหญ่คะ
ชุดใหญ่ค่ะ สแกนจ่ายด้วยนะ
สแกนจ่ายแบบโอนใช่ไหมคะไม่ใช่คนละครึ่งใช่ไหม
คนละครึ่งคนละครึ่ง
คนละครึ่งรบกวนเข้าไปสแกนข้างในนะ
อ๋อต้องเข้าไปข้างใน โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้คนละครึ่งด้วยนะ เราได้กินหมูกระทะนะทุกคน โอเคไป ไปสายจ่ายตังค์อู้ ปิด ปิดเสียงดัง โอเค เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อนนะคะทุกคน วันนี้เรามาบุกร้านหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะมาก ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นี่นี่ลูกศิษย์ลูกศิษย์ จะเอาออกช่องจะออกช่อง สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาสแกนจ่ายก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะ ทุกคน ที่ร้านร้านน้องนุกนะคะ
ใช่ค่ะ อยู่ที่กบินทร์บุรีนะคะ
ใช่
มากินกันได้เลยค่ะ
แม่ค้าสวยขนาดนี้นะคะเจ้าของร้านเองนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็อันนี้หมูสไลด์ค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะมีแถมแถมให้คุณครูด้วยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
นี่ค่ะ
ไปแล้วขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
กินให้อร่อยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะเห็นไหมมารยาทงามมากเลยนะ ลูกศิษย์สวยมาก เดี๋ยวเราจะไป ร้านอยู่กบินนะ ตรงนี้นะคะ โอเค โอเค เรามากินหมูกระทะร้านนี้นะคะ แต่เราจะห่อกลับไปกินบ้านนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้าน ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วใช่ไหมออกัส
ใช่ค่ะ
เราเตรียมกินหมูกระทะกันแล้วใช่ไหมครับ หมูกระทะพี่มินเตรียมผักอยู่นะคะ ทุกคน อ่ะโอเค แล้วตรงนี้ทุกคนมาดู
เอาถอยถอยนะ
ถอยถอยถอย แม่เน่งแม่เน่งเตรียมเตา ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
แล้วก็
ตัวนี้เดี๋ยวมันก็จะมอด
ทุกคนดูนะคะ ดูนะ เดี๋ยวเราจะให้ดู
แต่ควันแม่งค่าดีจริงๆ
นี่นะคะ คือเราเราสั่งชุดใหญ่มานะคะ ร้านเปิดใจนะทุกคน เปิดใจหมูกระทะได้อะไรมาบ้าง กัดไปเอากระทะมาลูก กระทะวางอยู่ตรงนู้น นี่หมูเพียบเลยนะทุกคน นี่หม้อ หม้อเราใส่หม้อขนาดสองลิตรนะคะ เกือบเต็มหม้อเลยนะทุกคนเยอะมาก มีหมู มีกุ้ง มีหมู มีกุ้ง มีปลาหมึกนะทุกคน อือหือ ได้กุ้งด้วยนะ กุ้งตัวใหญ่มากนะ ทุกคนดูค่ะ วันนี้เราได้กินหมูกระทะจริงๆจังๆแล้วแหละ <laughs> แล้วก็มีน้ำจิ้มมาให้นะคะ แถมน้ำจิ้มมาให้น้ำจิ้มอร่อยอยู่แล้วนะคะ ร้านเปิดใจ แล้วก็หมูสไลด์นะคะ อันนี้น้องนุกน้องนุกน้องนุกพิเศษมาให้คุณครูนะคะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็คือแถมนะคะ น้องนุกแถมให้คุณหนึ่ง แล้วก็ผักนะคะ ทุกคน โอ้พี่มิ้นจัดผักสวยมากค่ะ ทุกคนโอเคนะคะผักนี่แค่ชุดเดียวนะคะ
ไหนอยากเห็นกุ้ง ไหนอยากกุ้งอ่ะ
นี่ชุดเดียวนะเอากัดน้องกุ้งนี่ไงลูกกุ้งตัวใหญ่ไหมลูก
โว้ ใหญ่จัง
โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตอนลงกระทะละกัน
อันนี้คือถ้วยหมู
โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้ตอนนี้ หมูกระทะจริง ๆ นะวันนี้
พี่มิ้นอันนี้น้ำแข็งพี่มิ้นเผื่ออยากกินเย็น
วันนี้เรากินหมูกระทะจริงๆ วันนี้ตอนนี้เราเอาหมูใส่ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ อือหือออกัสกินแล้วออกัสไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ๆระวังนะลูก
ด้วยเหนียวมากเลยมันจะไหม้แล้ว
ลูก หิวมาก
มันไหม้แล้วแน่ๆ
มันไหม้แล้ว มันไหม้แล้ว เอากลับสิลูกกลับกลับ
มันจับไม่ได้ มันต
จะกลับได้ไงมันิ
ด
มันอยู่บ้านแล้วเดี๋ยวแม่จัดการให้ แม่เก่งอ่ะลูกอ่ะ
อ่ะโอเคโอเค ทุกคนออกัสกลับไม่เป็นอีกโอ้ยกิน
ไม่ใช่
มันต
หมูกระทะแล้วกลับไม่เป็
ลูก
ิด
น
ลูกกลัวกระเด็น ไม่ไหวแล้วเราจะไม่คุยกันแล้วแล้วทำไมมันเอียงเอียงวะ
เราไม่ไหวแล้วเราจะไม่คุยแล้วทุกคนเอาทุกคนดูดูหน้าแต่ละคนคือตอนนี้หิวหิวโซหิวแบบหิวอ่ะ
คือหิวโหยมากอ่ะ
คือทุกคนดูหน้าคนคนแบบว่าหิวอยากกินหมูกระทะมาก
หมายถึงเธอเหรอ แต่
ใช่ แต่ตอนนี้เราก็ต้องอัดไง
จริงๆอะจะบอกว่าหมูกระทะไม่ชอบเลยนะ
ไม่ชอบใช่ไหมคะ ไม่ชอบกินใช่ไหมคะ
ไม่ชอบไม่คือไม่ชอบเลยอะ
ไม่ชอบเลยใช่ไหมคะ
แต่จริงๆจริงๆคือจริงๆไม่ชอบ
เป็นคนไม่ชอบกินหมูกระทะจริงๆก็เป็นคนไม่ค่อยชอบกินหมูกระทะ ด
อืมู
เป็นยังไงคะน้ำจิ้ม <laughs> มันต้องน้ำจิ้มไหม
อืม
แม่อันนี้สุกยังอ่ะ
อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจัดการหมูกระทะก่อนนะคะ ทุกคนโอเค
นี่แม่ไม่ชอบอ่ะ
ออกัสชอบไหมกี้อ๋อชอบชอบไหมคะ
ชอบครับ
ชอบครับออกัสชอบครับ โอเค
อ่ะ
ขอบคุณพี่นุกเนาะพี่นุกแถม หมูสไลด์มาหนึ่งถาดใหญ่นะคะ โอเคไปเดี๋ยวเราจะจัดการหมูกระทะกัน
ฮะ
มันเดินทางของหมูกระทะก็มา ช่วงกลางๆ การเดินทางของการกินหมูกระทะก็อยู่ในช่วงกลางๆนะคะ ออกัสอะไรอร่อยสุดวุ้นเส้นเหรอลูก
วุ้นเส้นครับนุ่มนิ่ม
วุ้นเส้นนุ่มนิ่มมาก นุ่มมากวุ้นเส้นพี่นุก
อืมเอาเลยเอาเลย
วุ้นเส้นใสมาก พอลงไปแล้วใสมาก แล้วถ่านเนี่ยถ่านเนี่ย
อยากกิน ตักเอาเลยลูก
ดีจริง ๆ นะทุกคนถ่านแรงมากนะคะ แบบกินหมูกระทะแล้วทันใจมาก
อู้ เขาให้ไข่มาเยอะจังเลย
แต่เรายังไม่ได้ใช้ไข่เลย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราเอาไปต้มเขาต้มกินพรุ่งนี้
อ๋อวันนี้กินหมูกระทะพรุ่งนี้กินไข่เจียว
พรุ่งนี้กินไข่เจียว
ดูดูชีวิตแบบว่าไอ้นี่มากเลย
มิ้นหมูหมูตรงนั้นจานนั้นไม่ได้ใช้นะ
เฮ้ยทำไมไข่ไปเยอะจังเลยอ่ะตั้งสี่ฟองอ่ะ
ก็ชุดใหญ่ไฟกระพริบไงพี่เน้ง
ชุดละสองอ๋อ
แซ่บจังวู้
หืม ให้กี่ฟอง
ไปจังวู้
ตอนนี้กองอยู่สี่ฟองแล้ว
แสดงว่าให้ชุดละสองฟอง
ใช่แต่น้องจะเพิ่งบอก
อ่าวุ้นเส้นกัดนะวุ้นเส้นสุกแล้วลูก
เน้นสลัด
อ่าเอามาใกล้ๆเอาถ้วยมาใกล้ๆใช่
สุกแล้วเหรอ
สุกแล้วเสร็จ
จะได้ใส่จริงๆไง
เส้นใสขนาดนี้
ถ้านานอีกก็จะใสกว่านี้
ออกัสชอบวุ้นเส้นมากนะคะพี่นุกร้านพี่นุกนะคะเปิดใจนะคะอยู่กบินบุรีนะคะ
เสร็จแล้วแท็กหาพี่พี่อะไรนะ
แท็กหาอะไร
ก็น่ากินจริงๆแล้วดูมันไม่ไหม้อุ้ยไหม้วะ
โอ้ไม่ พี่เอชอบมากเลยนะถ้าเป็นเนี่ย
อืม ถ้าชอบกินขนาดนี้บุหรี่ไม่ต้องสูบแล้วล่ะ แดกเข้าไปสองครั้งสามครั้งเป็นมะเร็งแล้ว
<laughs> มะเร็งตายเลย โอเคทุกคน ว้าวน่ากินมาก เดี๋ยวเราขออีกหนึ่งรอบนะเพิ่งพักยกพักยกพักยกแล้วก็มาอัดคลิปนะคะทุกคนอัดนะดูดูบรรยากาศการกิน คือตรงเนี้ย เราไม่มีไฟใช่ไหมมุมเนี้ยแต่ก็ได้อยู่ปะได้ไหม
เส้นหมดไวแสดงว่าหนูชอบ
มุมนี้ก็ได้อยู่นะ
อืมจะส่งตารางนี้ให้ส่ง
อ่ะทุกคน สังคมก้มหน้ายังยังยังมีอยู่ในวงหมูกระทะนะออกัสไม่มีสังคมก้มหน้าค่ะออกัสกินได้อย่างเดียว
ไม่ใช่จะส่ง ตารางให้ผู้ปกครอง
โอเคโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกสองนะคะทุกคน ทุกคนดูโอ้โหความน่ากินของหมูกระทะ ตอนนี้ยกสองยกสามยกสี่แล้วนะคะทุกคนตอนนี้คุณแม่นงเข้มมานั่งกินด้วยแล้วนะคะ มืดแล้วค่ะบ้านเราทุกคน ว้าว
แต่แต่แต่ไปข้างๆตรงท้ายของเราอยู่ตรงระหว่างโน้นสว่าง
อะไรนะแม่
ขนาดโต๊ะเราอยู่ระหว่างโน้น
โต๊ะเราอยู่ระหว่างโน้น
ใส่ก็เลยสว่าง
ไฟสว่างหน่อยเราเรามานั่ง
เราเอาโต๊ะเราถอยถอยมาเก้าอี้นั่งเนี่ยไปถึงตรงเนี้ยถึงตรงที่น้ำหยดได้
เรามากินกลางกลางที่จอดรถเยอะไปหน่อยใช่ไหม
อืม
ทุกคนดูไฟ
เลยไม่สว่าง
เลยไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ น่ากินมากดูควันนะคะทุกคน อร่อยมากค่ะร้านเปิดใจหมูกระทะนะคะของน้องนุกนะคะร้านน้องนุกนะคะอร่อยมาก ขอบคุณนะคะที่วันนี้ได้กินของอร่อยอร่อยกัน ไม่มีอะไรแล้วยังไงวันนี้
ไม่ไม่บอกเขาอยู่ตรงไหน
หายหายหายแบบว่าคือเราอยากกินมากเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราอยากกินหมูกระทะแต่ว่าน้องเหน่งเขาจัดเป็นกระทะแบบเป็นเป็นซีฟู้ดกระทะก็มีแต่ของทะเลใช่ไหมคะมีหอยมีปลาหมึกมีกุ้งอะไรเงี้ยเราอยากกินหมูกระทะวันนี้เราได้กินหมูกระทะสมใจแล้วนะคะวันนี้สั่งชุดใหญ่มานะคะชุดใหญ่ชุดละสามร้อยนะคะ <clears throat> อร่อยอิ่มค่ะกินกันหนึ่งสองสามสี่ห้าคน ห้าคนนี่ยัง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 เต็มหม้ออยู่เลยนะทุกคน มืดแล้วตอนนี้มืดมืดหมดแล้วแล้วตรงที่เรากินไม่มีไฟ นะคะ อร่อยมาก ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มากินหมูกระทะกันนะคะ ถ้าใครผ่านแถวกบินก็แวะร้านเปิดใจของน้องนุกได้เลยนะคะ อร่อยมากค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ